อ่ะอย่างนี้นะ แล้วก็กดนี่ อ่ะ อันนี้น่าจะได้กดนะ แล้วก็กดนี่เนาะ แล้วก็กดนี่ ไม่ทันอ่ะ ไม่ทันก็ต้องกดอย่างนี้ 1 2ต้องดัน speed มีโฮกขึ้นมานะ ไม่งั้นมันเล่นไม่ได้เนาะมันต้องกลับไปอย่างนี้ ไอเนี้ยถ้าลูรี่อยู่ speed ลำดับ4อ่ะ ไอลำดับ5มันจะได้กด skill ก่อน skill เนาะ แล้วก็ช็อตออลี่อ่ะผมว่าต้องกดมีโฮปไปก่อนนะเพื่อให้วนทันจะได้ไม่ต้องเสีย skill เนาะ อ่ะ แล้วก็อีก skill น่าจะอย่างนี้นะ น่าจะจบพอดีปะ โอ้งั้นเล่น speed นี้ได้เลย เล่นงี้แหละ loop นี้เลย เนี่ย ได้ละ loop นี้แหละ ก็ นี่ยังไม่ใช่ loop ที่ดีที่สุดในตอนนี้เนาะเราต้องวิจัยกันต่อเพราะว่า มันคือการเปลี่ยนมาลองเล่นครั้งแรกเนาะ ผมพยายามแล้วแต่ว่าตอนนี้มันได้ loop ประมาณนี้นะพี่เกาเขาน่าจะเคาะได้ดีกว่าผมตอนนี้นะ ประมาณ 5.5 เนาะหรือของเขาอาจจะเวอร์กว่าก็ได้ ก็ ลูรี่ลำดับที่ 4 หรือ 5 ก็ได้นะ ถ้าที่ 4 เหมือนผมก็กดตามคลิปนะ ถ้าที่ 5 ก็คือกด ยิงก่อนที่จะ buff ปิกิตในรอบที่ 2 เนาะ แล้วก็มีโฮก็ลำดับ 4 หรือ 5 ก็ได้ แต่ผมเล่นเป็นลำดับ 5 นะในคลิปเนาะ แล้วก็บิกิตลำดับที่ 1 เล่นถึกๆนะ ออรี่เล่นเลือดล้วนเนาะลำดับที่ 2 ก็ไลอันเล่นถึกไปเลยนะลำดับที่ 3 นะ ก็ทำคี83เนาะที่เหลือตรงคี dam อันนี้ก็ลงจุดอ่อน 45 นะ 3 ตัวหน้าใส่แหวนไว้นะ แหวนกันตาย แล้วก็2ตัวหลังใส่แหวน damage ก็ได้เลยนะ ประมาณนี้เนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็ stat ลูรี่กับ stat มิโฮะเนาะ ประมาณนี้ อย่าลืม ไล attack มิโฮะต้องห้ามเกิน attack ลูรี่นะ เพราะไม่งั้นไลอันจะไม่ buff ให้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ